นวัตกรรม ห้า ดี Model โดยนางสาวมีนทราย ภักดีสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อปัด การศึกษาปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต ภาษาไทย ปริญญาโท บริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบ่อปัด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ได้กระจายตัวและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติได้ โรงเรียนบ้านบ่อปัดจึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยใช้โมเดลนวัตกรรมการบริหารการศึกษาของโรงเรียน ห้า ดี Model นวัตกรรมการบริหารการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ซึ่งจะเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นโรงเรียน นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ เพราะการเรียนรู้ยังต้องดำเนินอยู่ แม้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม School Based Management ซึ่งเป็นการบริหารจัดการศึกษาที่เป็นไปตามความต้องการของโรงเรียน โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม ในรูปแบบของคณะกรรมการสถานศึกษายึดหลักวิธีการแห่งศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เข้าใจ ทำอะไรต้องเข้าใจปัญหา เข้าใจหนทางแก้ไข เข้าใจกระบวนการจัดการ และปรับความเข้าใจระหว่างผู้ให้ผู้รับเสียก่อน ให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เข้าถึง เมื่อเข้าใจระหว่างกันทุกประการครบถ้วนแล้ว ต้องเข้าถึงการกระทำ สร้างความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้อง เข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือ และวัสดุอุปกรณ์ และความสามัคคีร่วมจิตร่วมใจของผู้ปฏิบัติ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำงาน พัฒนา เมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันแล้ว เข้าถึงกันแล้ว การพัฒนาก็จะดำเนินการไปอย่างยั่งยืน ไม่ส่งผลกระทบที่ติดลบต่อระบบเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการเมือง หากแต่นำไปสู่ความสมดุล มั่นคง และยั่งยืน รูปแบบการบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ห้า ดี Model ดี ที่หนึ่ง นักเรียนดี นักเรียนถือเป็นปัจจัยหลักในการพัฒนา โดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด กระบวนการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ จึงพัฒนาผู้เรียนตามกระบวนการเรียนรู้วิถีใหม่ New Normal ดี ที่สอง ครูดี ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพนั้น ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ประสบผลสำเร็จได้นั้น มุ่งเน้นในการพัฒนาวิชาชีพเป็นครูมืออาชีพ และสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้ทุกมิติ ดี ที่สาม ผู้บริหารดี ต้องเป็นผู้นำทางด้านการศึกษา มีความรู้ความสามารถ กำหนดทิศทางการพัฒนาที่ทันสมัย ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มความสามารถ ดี ที่สี่ โรงเรียนดี เป็นสถานศึกษาที่ปลอดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า น่าเรียน น่าอยู่ ดี ที่ห้า ชุมชนดี ชุมชนให้ความร่วมมือกับโรงเรียน ร่วมพัฒนา ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมตัดสินใจ การขับเคลื่อนโมเดลโดยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ Plan การวางแผน สำรวจความพร้อม ปัญหาและอุปสรรคในการเรียนการสอนทางไกล รวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลในแต่ละชั้น ศึกษารูปแบบการบริหารและกำหนดรูปแบบการบริหารที่เหมาะสมกับสภาพและบริบทของโรงเรียน ดู คือการปฏิบัติตามแผน ประกาศ แจ้ง ประชุมชี้แจงผู้ปกครองเกี่ยวกับความจำเป็นในการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ สี่ รูปแบบดังนี้ On Air เรียนผ่านมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ หรือ ดี แอล ที วี On Demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต On Hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือ แบบฝึกหัดใบงาน ในรูปแบบผสมผสาน โดยดำเนินการดังนี้ วันจันทร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา นักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รับใบงาน และพบปะครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชาสร้างสื่อนวัตกรรม และดำเนินการจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อ นวัตกรรมที่หลากหลาย พบปะนักเรียนสอบถามและสอนเพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจ เช็ค การตรวจสอบ กำหนดผู้นิเทศติดตามการเรียนการสอนทั้ง สี่ รูปแบบ โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน Action การปรับปรุงแก้ไข ประชุมครูในสายชั้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนทั้ง สี่ รูปแบบ จากการนำนวัตกรรม ห้าดี Model มาใช้ ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อปัด ได้เรียนรู้ทุกที่ ครูมีนวัตกรรมที่ทันสมัย ผู้นำมีความเข้าใจ และเป็นผู้นำทางวิชาการ สถานศึกษาปลอดภัยจากโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ชุมชนพอใจและให้ความร่วมมือกับโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอน